คนที่มีโรคหลายโรค มีโรคที่หนึ่งที่แรกเลยคือเบาหวาน แล้วก็ต่อมาก็จากเบาหวานก็มีความดันมีมีทุกโรคเรื่องหัวจงหัวใจตับไตมีหมด แล้วก็มามะเร็งมาเกิดใหม่อีกรอบหนึ่งที่ลำไส้
ค่ะ
อ่า
อาการเป็นยังไงบ้างคะ
อาการอาการมันมันยังไม่ออกหรอกเพราะว่าเราคนเจอหมอทุกเดือน
อ๋อ
อ่าเจอหมอทุกเดือนแล้วก็มันก็อาการมัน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 ถ่ายไม่ออกถ่ายไม่ค่อยออกเขาก็ส่งไปเอาไว้ให้ให้ฝ่ายฝ่ายไอ้โรคทางเดินอาหารส่องกล้อง
อืม ค่ะ
ส่องกล้องแล้วเจอก้อนเนื้อโผล่มาจากลำไส้
อืม
ห่างจากรูทวารประมาณสิบเซน
อืม
เขาก็ไม่กล้าตัดส่งไปตัดที่พระมงกุฎ
ตัดเรียบร้อยแล้ว
ตัดเรียบร้อยแล้วตอนนี้ตัดเรียบร้อยแล้วตัดที่พระมงกุฎ
ค่ะ
ตัดแล้วก็เพาะเอาเนื้อไปเพาะเพาะเขาบอกว่าเป็นเนื้อร้าย
อืม
เขาก็ส่งกลับมาส่งกลับมาที่วิภารามอย่างเดิม
อืม
แล้วก็วิภารามก็จะต้องส่งไปใหม่ปกติต้องส่งไปใหม่ส่งไปผ่าตัดใหญ่
ค่ะ
เพื่อตัดลำไส้ออกสิบเซน
อืม
ก็ลองทดลองกินเซนาตินดู
ค่ะ
อ่ากินแล้วก็กินได้ประมาณสักสิบห้าวัน
ค่ะ
ที่กินเยอะๆก็ไปเข้า เอ็ม อาร์ ไอ
ค่ะกินเกือบทุกสีเลยใช่ไหมเจ็ดกระปุกใช่ไหมคะเจ็ดกระปุก
อ่าเจ็ดกระปุกอ่าแล้วก็พอสแกนออกมาแล้วเนี่ยมันบอกว่าไม่มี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 เชื้อมะเร็ง
ใช่ ค่ะ ค่ะทานไปไปนานไหมคะ
ฮะ
ทานไปนานไหมคะ
สิบห้าวัน
สิบห้าวันโอ้โห
แล้วก็หลังจากนั้นก็หมอก็สงสัย
อืม
เอ่อก็ส่งกล้องใหม่นัดส่งกล้องหลังจากนั้นอีกประมาณหนึ่งเดือนไง
ค่ะ
หนึ่งเดือนนี่เดือนกับอะไรเนี่ยส่งกล้องใหม่
อืม
ส่งกล้องใหม่ส่งกล้องมาได้สามสี่วันละ
ค่ะ
ในที่ผลออกมาก็บอกว่าไม่มีเชื้อ
ไม่มีเซลล์มะเร็งอีกครั้งหนึ่ง
ที่ส่งเชื้อ อ่าหมอแต่หมอหมอหมอประจำตัวที่เป็นหมอไตก็สงสัย
อ๋อ ค่ะ
มันเป็นไปได้ยังไงแต่เขาไม่เคยบอกเรานะว่าเขาเขาจะส่งเราไปตัดลำไส้
อืม
เพียงแต่ว่าเขาสงสัยว่ามันหายไปได้ยังไง
ค่ะ
เขาก็ไม่เขาก็มองหน้าแต่เขาก็ไม่ถามว่ามันหายไปได้ยังไง
<chuckles>
อ่าผมก็ไม่ได้บอกเขาว่ากินอะไร
อืม
เสร็จแล้วก็พยาบาลที่มา เดินตามหมอมา ก็กลับเอาหมอไปส่ง พยาบาลก็มาถามใหม่ ถามว่าลุงกินอะไรแล้วบอกนี่ไงแต่ซองมันร่วงอยู่เนี่ย
อ
เออื
ม
อะไรนั่นที่เฉยชงไง
อ๋อ Mix for Rent
เออนั่นแหละ แล้วก็มาก็บอกอ๋อมันบอกโอ้เสียดาย
ค่ะอา อืม
เห็นว่าเจอช้าไปหน่อย น้าเขาตายไป
อืม อ๋อ
ด้วยโรคมะเร็ง
ค่ะ
พยาบาล
อา
เซอร์นิตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ